สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะกลับมาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับหนูเล็กนะคะ ที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ อยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์นี่เองนะคะสำหรับวันนี้นะคะลูกค้ามีรถนะคะภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะสำหรับรถครอบครัวบอกเลยนะ รุ่นตามหาทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโฉมไหนหน้าไหนนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์มีหมดเลยนะนี่ที่ลูกค้าเห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้ายักษ์หน้าแชมป์นะคะ All New นะคะ หรือว่าจะเป็นโฉม Legender นะคะ มีเข้ามาให้ลูกค้าเลือกเลยนะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อหนูเล็กเข้ามาได้เลยนะ ที่เบอร์ 0933892888 นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่านะคะว่า Fortuner นะคะ เหล่ากองทัพ Fortuner ที่มีอยู่นี้นะคะ จะมีรุ่นใดปีใดกันบ้างนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ที่โฉมหน้ายักษ์โฉมนี้นะคะนี่ คันนี้นะคะ เลขทะเบียนที่ลูกค้าได้ไปนะคะ ยอหญิงทอทง3070 นะคะสำหรับคันนี้โฉมหน้ายักษ์ปี 2011 นะคะ สวยๆแบบนี้เลยเป็นรุ่นตามหามากๆเลยนะคะ ดูกันเลยนะว่าคันนี้นะคะ เลขไมล์ของเขาเนี่ย ด้วยปีนะคะเป็นปี 2011 เนาะเลขไมล์อาจจะสูงสักนิดนึงนะคะ อยู่ที่ 300,000 แต่บอกเลยว่าเลขไมล์เราเป็นเลขไมล์แท้ไม่มีกอไมล์แน่นอนนะคะ ราคาที่เราตั้งขายนะคะอยู่ที่ 569,000 บาทนะคะ บอกเลยว่าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ได้ยอดด้วยนะสำหรับ Fortuner สำหรับ Toyota ของเรานะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ ก็เป็นดวงไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะเสริมตัวไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ เป็นชุดแต่งนะคะสเกิร์ตนะคะ TRD นะ ดูเลยนะคะ สีจะเป็นสีออกบอลทองนะคันนี้นะ แล้วก็ตัวหู ตัวกระจกนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยตัวโครเมียมนะคะ
นะครับ 41 ตัวเครื่อง
นี่
3,000 ดีเซลนะครับ
มือจับของเขาเป็นโครเมียมทั้งอันเลยนะคะ
59,000 นะ ไมล์300,000แล้วก็สำหรับ
โครงสร้างยังคงเป็นโครงสร้างเดิมอยู่นะคะแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยกระจกเดิมแท้จากโรงงาน
ตัวโฉมหน้าแชมป์ คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 69ครับไมล์ 150,000
นี่ ค่ะ คันนี้มีตัวคิ้วนะคะ กันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ
เรามีเยอะมากนะเกือบ50 คันเลยนะครับ
เปิดเข้ามาดูภายในกันบ้างนะคะ ภายในของเขาจะเป็นสีเบจนะ คันนี้นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบสี่ก้านนะคะ ในส่วนของตัวแผงควบคุมกระจกนะคะ อยู่ด้านนี้เลยนะ ตกแต่งด้วยตัวสีเบจบริเวณคอนโซลจะเป็นสีเทานะคะ แล้วก็มีการตกแต่งลายไม้สีน้ำตาลแดงนะคะ ได้หน้าจอไปด้วยนะคะคันนี้ แอร์ก็เป็นแอร์แบบออโต้นะคะ เกียร์จะมีทั้งเป็น manual แล้วก็ออโต้นะคะ ลูกค้าเลือกเล่นได้เลยนะ
นะครับถ้า
คันนี้เขาแถมจอมาให้ด้วยนะคะ
ลูกค้านะครับสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามา
บริเวณภายในนะคะภายในห้องโดยสารก็กว้างขวางนะตามสไตล์รถครอบครัว
ทางเพจนะครับที่ไลฟ์สดตอนนี้อยู่ก็ได้นะครับหรือว่าจะเปิดที่ทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับ
7 ที่นั่งเลยนะคะเบาะหลังปรับพับได้สบายๆเลยนะคะ
หรือว่า ไม่ทราบตรงไหนนะครับก็เข้าไป Google นะครับ
รุ่นตามหามากๆเลยนะสำหรับหน้ายักษ์คันนี้นะคะโครงสร้างนะคะ
ก็เพชรยนต์เราจะมีเว็บไซต์นะครับ
โครงสร้างเป็นโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานค่ะ
อัปเดต
หัวน็อตก็ยังเป็นหัวน็อตเดิมนะคะ ไม่มีรอยขันรอยคายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ
จะมีเบอร์ติดต่อเราจะมีหมายรถนะครับไม่มีหมายนะครับรถเลยในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ ก็ขอฝากด้วย
มีการทำความสะอาดสปาเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับรถของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ รับรองว่ามีการทำความสะอาดดูดฝุ่นฆ่าเชื้อโควิดให้เรียบร้อยทุกคันเลยนะคะ
รถฟรีทั่วไทยนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับก็
อันนี้ก็ด้านหลังนะ
ส่วนของตัว ดอกเบี้ย
สวยๆเลยค่ะลูกค้าค่ะ
ชัดเจนนะครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ กับคันถัด
นะครับอยากสอบถามเรื่องอะไรเกี่ยวกับ
ไปนี้เป็นหน้าแชมป์นะคะเป็นสีดำก็บอกเลยว่าเป็นสีตามหามากๆเช่นเดียวกันนะคะ
ตัวรถนะครับหรือว่าการจัดไฟแนนซ์นะครับก็สามารถติดต่อ เข้ามาได้เลยนะครับ
โฉมหน้าแชมป์เข้ามาเมื่อไหร่ก็หมดแล้วยิ่งเป็นสีดำด้วยนะคะนี่
สำหรับวันนี้นะครับผมนะครับมาร์คยนต์และก็น้อง
ได้เป็นในส่วนของดวงไฟโปรเจคเตอร์นะคะ
และก็น้องใบบัวนะครับพี่ตุ๊กนะครับพี่เนสก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะวันนี้นะครับเดี๋ยวมาชมต่อรอบเย็นนะครับเวลา5
แล้วก็เสริมไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้เป็นปี
โมงนะครับส่วนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
2013 นะคะ มือจับเป็นโครเมียมทั้งอันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในคันนี้กันบ้างนะ ภายในคันนี้ก็เป็นสีเบจนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction มาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้หน้าจอนะคะ เกียร์เขาเป็น ขออภัยค่ะแอร์นะแอร์ของเขาเป็นแอร์แบบ manual นะคะ ช่องสำหรับวางแก้วนะคะ เกียร์ออโต้ ภายใน7ที่นั่งนะคะ กว้างขวางแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานเช่นกันจะเป็นด้านหลังนะคะ
นะคะ
ด้านหลังของรถเนี่ยลูกค้าอันนี้ก็คือได้เป็นในส่วนของตัวไฟเบรกไปนะคะ ไฟท้าย LED นะ แล้วก็มีตกแต่งโครเมียมให้แบบนี้นะคะ คันนี้ก็มีเซ็นเซอร์ให้2จุดนะคะ พร้อมกับตัวไฟทับทิมมาให้2ที่เหมือนกันนะคะ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยป้ายทะเบียนนะคะจะเป็น8กไก่สศ8651นะคะสำหรับคันนี้หน้าแชมป์นะ ถัดมานะคะก็จะเป็นรุ่น All New นะคะ รุ่น All New ของเราก็มีนะคะ Fortuner ปี 2016 นะคะ คันนี้เลขทะเบียน 4กไก่รอเรือ 6598 นะคะ ดวงไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ให้นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ ตกแต่งไปด้วยโครเมียมนะคะ ตรงด้านกระจังหน้าของเขา คันนี้โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานนะคะล้อแม็กมาเดิมๆเลยนะคะ ยางที่ได้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ โช้คเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ราวบันไดนะคะ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะ แล้วก็สีกระจกก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มือจับเป็นโครเมียมทั้งอันเลยนะคะ กระจกบานแท้จากโรงงานทั้ง 4 บานนะคะ เปิดเข้ามาภายในนะคะ โครงสร้างเดิมนะ ภายในเขามีสีดำนะคะ แล้วก็ตัวบานประตูเนี่ยบานประตูเดิมแท้เช่นกันนะคะ หัวน็อตไม่หลวมไม่ขยับนะคะ จุดเม็ดอาร์คยังเรียงกันอยู่เลยนะ สวยๆเลยนะคะ ขอบยางก็ยังใช้งานได้อยู่ยาวๆ ภายในคันนี้เป็นสีดำทั้งคันเลยนะคะ เบาะที่ลูกค้าได้ไปจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาล มีเดินตะเข็บด้ายสีขาวแบบนี้นะคะ ลักษณะเบาะยังใหม่ๆนะคะ เบาะไม่มีรอยย่นนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะเลื่อนปรับไฟฟ้านะคะ มีปุ่ม Engine Start มาให้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอแสดงเรือนไมล์เนี่ยก็จะแสดงตัวสถานะของรถให้ด้วยนะคะ ว่ารถมีการเปิดประตูค้างไว้ไหมปิดหรือยัง คันนี้ได้หน้าจอค่ะ แอร์เป็นแอร์ออโต้ค่ะ แล้วก็มีช่องเสียบ USB AUX ให้ปกติเลยค่ะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะ แล้วก็ฐานของเกียร์เนี่ยตกแต่งไปด้วยลายไม้สีน้ำตาล มีโหมด Eco Mode แล้วก็โหมด Power Mode ให้นะคะ คันนี้มีกล่อง cool box ให้ด้วยนะ ช่องเก็บเอกสารด้านล่างนะคะ สวยๆ ใหม่ๆเลยค่ะคันนี้นะคะ มีไฟตรงม่านบังแดดให้ด้วยนะคะ 7 ที่นั่งเช่นกันค่ะ รถ SUV รถครอบครัว คันนี้เหมาะมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถเพื่อที่จะเดินทางกลับต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าเป็นรถครอบครัวใช้กันนะคะ อยู่ในเมืองก็ได้เดินทางก็ได้นะคะ ลูกค้าคันนี้สะดวกสบายมากๆนะคะสำหรับ ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เพราะว่าก็จะมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ คนละตัวเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ที่วางแขนสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ มีช่องสำหรับใส่แก้วน้ำมาให้นะคะ คันนี้เรียกได้ว่าครบมากๆเลยนะคะสำหรับ Fortuner 2.4V ปี 2016 คันนี้นะคะ เป็นรุ่น All New เบาะด้านหลังปรับพับได้หมดเช่นกันนะคะ สะดวกสบายน่าใช้มากๆเลย ด้านหลังของคันนี้นะคะ ก็มาแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้ ถัดมานะคะก็จะเป็นรุ่นใหม่สุดนะคะของตัว Toyota Fortuner ที่เรามีอยู่นะตอนนี้นะคะ เป็น Fortuner Legender นะคะ Legender ของเรามีทั้งตัว 2.4V และ 2.8V นะคะ เลขทะเบียนคันนี้จะเป็นเลขทะเบียน 1ขอไข่ทอทง3375 นะคะ โฉมนี้คือใหม่สุดแล้วนะคะ ที่เรามีอยู่นะ เรียกได้ว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถ test drive นะคะ เพราะว่าเลขไม่ใช่ test drive ค่ะ เป็นรถ demo นะคะ เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 581 เท่านั้นนะคะ รถปี 2020 บอกเลยว่ายางที่ได้มายังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ คันนี้การันตีได้เลยนะคะว่าคันนี้เนี่ย ยังไม่เคยมีเจ้าของนะคะ เป็นรถที่ตั้งขายอยู่ที่โชว์รูมนะคะของ Toyota รถใหม่ๆเลยนะ สีขาวสีตามหาแบบนี้นะคะ ป้ายแดงบอกเลยว่าจะต้องรอนะคะ รอรถ แต่สำหรับเรานะคะ ลูกค้ามาออกรถกับเพชรยนต์ไม่ต้องรอนะคะ ได้ไปเลย สีของตัวกระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงนี้ให้ มือจับเป็นโครเมียมมาให้ทั้งอันนะคะ กระจกบานเดิมแท้แน่นอน เปิดมานะคะ ภายใน สีดำนะคะ ก็แล้วก็มีตกแต่งไปด้วยตัวหนังสีออกแดงๆน้ำตาลแดงนะคะ โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะคะ คันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของโครงสร้างนะคะ หรือว่าตัว อะไหล่นะคะ ลูกค้าของเดิมแท้แน่นอนนะ พวงมาลัยนะคะ ก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ ปุ่ม Push Start ปกติเลยนะคะ หนังที่ลูกค้าได้คันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งด้วย หนังสีออกน้ำตาลแดงนะคะ เบาะปรับเลื่อนไฟฟ้า คันนี้ได้หน้าจอไปเรียบร้อยค่ะ เป็นตัวหน้าจอ Navigator เมื่อสักครู่ All New ก็หน้าจอ Navigator เช่นกันนะคะ ตัวแอร์ก็เป็นแอร์ระบบออโต้นะคะ แบบแยกกันเลย2ฝั่ง ระบบเกียร์นะคะ เป็นระบบเกียร์แบบขั้นบันไดออโต้นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้ออกสีเทาๆนะคะ ปุ่มขออภัยค่ะ ตัวกล่อง cool box นะคะ มีมาให้ ช่องเก็บเอกสารมีมาให้นะคะ บริเวณคอนโซลสีดำทั้งหมดเลย แล้วก็บริเวณเครื่องเสียงจะมีการตกแต่งด้วยตัวหนังสีดำเดินตะเข็บด้ายสีแดงนะคะ แล้วก็มีสับระหว่างตัวหนังสีน้ำตาลแดงนะคะ สวยมากๆเลยค่ะคันนี้ครบจบแน่นอนนะคะ ไฟด้านบนเพดานก็จะคล้ายๆกับตัว All New เมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ คันนี้เขามีปลั๊กแยกมาให้ด้วยนะคะสำหรับเสียบชาร์จไฟด้านหลังเนี่ยไม่ต้องแย่งกันเลยนะคะ แล้วก็มีปลั๊กสำหรับเสียบตรงนี้อยู่ที่100 โวลต์นะคะ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่า ได้รถราคามือสองนะคะ ในสภาพป้ายแดงไปเลยนะ สวยๆเลยค่ะ ด้านหลังนะคะของคันนี้นะ รถปี 2020 Legender คันนี้นะคะเป็น ไฟท้ายที่ได้นะคะ เป็นไฟท้าย LED คันนี้มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ถึง 4 จุดด้วยกันนะคะ 4 จุดสวยๆเลยนะ สีขาวตัดสลับกับสีดำสวยมากนะคะ ประตูฝากระโปรงท้ายนะคะ แค่กดปุ่มเนาะ มันก็เด้งขึ้นมาให้เลย ช่องเก็บสัมภาระกว้างขวางแน่นอนค่ะ หากว่าไม่ได้มีผู้นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็เก็บพับแล้วก็วางสัมภาระได้เลยจุกๆเลยนะคะ ตัวล้ออะไหล่ยางอะไหล่ก็มีมาให้นะคะ ยางอะไหล่ใหม่ยังไม่เคยแตะพื้นเลย สวยครบจบในคันเดียวเลยค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการนะคะพาชมนะคะรถ Toyota Fortuner ทั้ง4หน้า4รุ่นของเราเลยนะคะ บอกเลยว่าที่ไหนไม่มีที่เรามีให้ลูกค้าหมดเลยนะคะ ทุกโฉมที่ตามหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้ายักษ์ หน้าแชมป์ All New หรือ Legender นะคะ มีหมดเลยครบจบที่เดียวที่บริษัทเพชรยนต์แน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ลูกค้าติดต่อเข้ามาหาหนูเล็กได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0933892888 บอกเลยว่าสำหรับแบรนด์ Toyota ค่ายนี้นะคะ ยอดจัดได้ไปเลยเต็มๆล้นๆนะคะ ลูกค้าสามารถออกรถแบบฟรีดาวน์ได้เลยนะ ถ้าเป็นลูกค้าเครดิตปกติเครดิตดีนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนจากกันอย่างที่เรียนแจ้งทุกๆคลิปนะคะลูกค้ารบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตวิดีโอคลิปของหนูเล็กนะคะ และสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ